พบกับพุทธคุณดีของขังเด็ดเครื่องรางพบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องประวัติหลวงปู่พิมพาธรรมวโรวัดหนองตางูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่พิมพาเดิมชื่อพิมพานามสกุลสาลิกิตเป็นบุตรนายสิงห์นางแถมสาลิกิตเกิดวันพฤหัสบดีที่22เดือนก,กรกฎาคมพุทธศักราช2452ตรงกับขึ้น9ก้า่ำเดือน8ปีละกามีพี่น้องท้องเดียวกันทั้งหมด10คนหลวงปู่พิมพาเป็นคนที่7 ถือกำเนิดที่บ้านท่ามะกูดต,ตำบลวังเมืองอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีต่อมาได้ย้ายตามบิดามารดามาอยู่ที่บ้านวังกระชอนตำบลหูกวางอำเภอบรรพธพิสัยจังหวัดนครสวรรค์เมื่ออายุได้เจ็ดขวบได้ศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนบ้านวังกระชอนตำบลหูกวางอำเภอบรรพธพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ช่วงนั้นครอบครัวมีฐานะยากจนมากมีอาชีพทำไรท่ทำนาต้องช่วยเหลือตนเองจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่4ต้องออกมาช่วยครอบครัวทำไรท่ทำนาหลวงปู่พิมพาท่านได้อุปสมบทเป็นพิสุอายุครบ20ปีบริบูรณ์ได้อุปสมบททดแทนคุณบิดามารดาณนะวัดเขาดินใต้อำเภอบรรพศพิสัย ในขนาดนั้นเป็นอำเภอรบรรพตปัจจุบันเป็นอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่3พฤษภาคมพุทธศักราช2,472เวลา7นาฬิกาโดยมีหลวงพ่อเฮงเป็นพระอุปชาหลวงปู่ได้ตั้งปณิธานไว้ว่าเมื่อบวชแล้วถ้าศีรษะไม่ล้านถึงท้ายทอยจะไม่ยอมลาศิขาบทพรรษาแรก ท่านได้จำพรรษาที่วัดวงังกะชรและเกิดป่วยอย่างหนักแทบเอาชีวิตไม่รอดจนพ่อแม่ญาติพี่น้องขอร้องให้ท่านลาสิกขาบทออกมารักษาตัวแต่ท่านไม่ยอมท่านว่าถ้าตายก็ยอมตายในผ้าเหลืองหลวงปู่พิมพาเป็นคนสนใจตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็กอายุประมาณ17ปีได้เรียนวิชาอาคมต่างๆจาก อาจารย์ที่เป็นคารวาสคืออาจารย์สาและอาจารย์โสภาคนเฒ่าคนแก่บ้านวังกระชรและยังเรียนเรื่องสมุนไพรใบยาแผนโบราณรักษาผู้ป่วยและท่านยังได้เรียนวิชาคมกับพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่านดังนี้หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้ซึ่งเป็นอุปชาด้วยหลวงพ่อเฮงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญ เรื่องคาถาอาคมและเป็นต้นตำรับวัตถุมงคลงาแกะสลักที่เรื่องชื่อรัชกาลที่5เคยแวะสนทนาธรรมกับท่านที่วัดและนิมนต์ร่วมงานราชพิธีหลายครั้งและแต่งตั้งเป็นพระชั้นคูพิเศษและพระอุปชาทั่วประเทศหลวงพ่อพว,วงวัดหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีชื่อเสียงทางด้านอยู่ยงคงกะพันชาติ หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดีอ,อําเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีวาจาสิทธิ์เศกเล่าจืดปัจจุบันยังมีผู้บนบานสารกล่าวท่านด้วยสุราขาวกับมะขามเปียกได้ดังใจหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอ,อําเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์เกจิชื่อดังของนครสวรรค์หลวงปู่พิมพาได้ศึกษาการลงกระตุดมีดหมอรวมทั้งเวทมนต์ต่าง ถึง5พันสาสิทธิ์ร่วมรุ่นที่รู้จักกันดีคือหลวงพ่อกวยวัดโกศิธารามจังหวัดชัยนาทดังประวัติของหลวงพ่อกวยที่กล่าวถึงหลวงปู่พิมพาไว้หลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทองอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเกจิชื่อดังเมืองพิษณุโลกวิชาอาคมขังและอิทธิฤทธิ์มากอีกองหนึ่งเสกข้าวสารให้เป็นทอง พันเอกปิ่นมุทุการอธิบดีกรมศาสนาสมัยนั้นกับนายสัญญาธรรมศักดิ์นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยสมัยนั้นได้เดินทางไปพิสูจน์ถึงวัดเมื่อวันที่29มิถุนายนพศ2508และยอมรับว่าท่านมีจริงท่านมรณภาพเมื่อวันที่10มิถุนายนปี2515อายุ106ปี หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาจังหวัดลบบุรีหลวงพ่อดีวัดหัวถนนใต้อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์สิทธิ์ร่วมรุ่นของท่านคือหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้หลังจากนั้นหลวงปู่ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาธรรมและวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุและวัดละคังในสมัยหลวงปูน่นาค และได้เดินทางทุดงไปหลายแห่งทั่วประเทศเลยไปถึงประเทศลาวและประเทศจีนด้านการพัฒนาหลวงปู่พิมพาจำพรรษาวัดแรกคือวัดวงังกรชรอําเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ต่อมาจำพรรษาที่วัดชัยเครืองอําเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนายสุขบุญสวัสดิ์ชาวบ้านหนองตองงูเลื่อมใสจึงนิมนต ให้มาโปรดชาวบ้านหนองตะง,งูท่านจึงมาสร้างวัดหนองตะง,งูประมาณปี2480และได้พัฒนาทางด้านการศึกษาและาศาสนาช่วยเหลือชาวบ้านในด้านต่างๆมากมายเช่นสร้างโรงเรียนสร้างแหล่งน้ำได้สร้างก่อวัดและช่วยหาทุนรักษาเพื่อเยผยแพ่พุทธศาสนาให้กับโยมที่ห่างไกลไปได้หลายสิบวัด ทั้งในและนอกจังหวัดเลยไปถึงประเทศลาวท่านเคยนำคณะผ้าป่าและพระประธานขึ้นเหลือไปถวายที่วัดฝั่งลาวจำนวนร้อยกว่าองค์สมเด็จพระสังฆราชของประเทศลาวยังมาให้การต้อนรับการก่อสร้างวัดและบำรุงพระศาสนานี้ท่านคงจเจริญรอยตามหลวงพ่อเดิมด้านวัตถุมงคล หลวงปู่พิมพาได้สร้างไว้หลายรุ่นล้วนแต่มีประสบการณ์ทั้งสิ้นรุ่นแรกท่านได้สร้างที่วัดละคังเป็นพระสมเด็จปิดทองโดยนำผงเก่าสมเด็จวัดละคังผสมด้วยประมาณปีพศ2491แล้วนำมาที่วัดหนองตงูประมาณสามกองกระดาษใหญ่บางส่วนท่านบอกท่านฝังไว้ที่วัดละคัง แต่ภายหลังให้ลูกศิษย์ไปดูปรากฏว่าเทคอนกีดทับหมดแล้วอีกรุ่นเป็นสมเด็จสนิมบาทกุโบทเก่ามีอยู่ประมาณสามบาทพระและยังนำผงสมเด็จวัดละคังมาใช้ผสมทำพระของท่านอีกหลายรุ่นรุ่นแรกที่จัดสร้างที่วัดหนองตงูเป็นรูปขาวดำอัดกระจกปีพศ2503 เหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญเสมาปี2,506จัดทำมาไม่มากรูปหล่อรุ่นแรกปี2,520สมเด็จหลังเงารุ่นแรกปี2,534ที่ใช้ผงวัดละคังผสมด้วยเกสาของท่านตะกุดมีดหมอท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเรียนวิชากตะตุดและมีดหมอมาจากหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อพวงสิงงาแกะ จากหลวงพ่อเฮงและหลวงพ่อเดิมเสือจากหลวงพ่อเฮงและหลวงพ่อยีท่านเคยเล่าให้ฟังว่าปลุกเสกแล้วโยวนไปตามกอหญ้าเอาหมูหรือเนื้อเกี่ยวกับเบ็ดหย่อนไปถ้าเสือตัวไหนติดมาด้วยจึงจะใช้ได้ถ้ายังไม่ติดก็ปลุกเสกจนติดคนแก่เล่าให้ฟังว่าท่านยังเคยเสกประหลัดขิกวิ่งแข่งกับพระอาจารย์สุพจน์วัดศรีทรงธรรม วัตถุมงคลของท่านสร้างน้อยส่วนใหญ่ลูกศิษย์จะเก็บไม่ค่อยนำออกมาเช่นรูปหล่อรุ่นแรกสร้างแค่2,520องค์วัตถุมงคลหลวงปู่พิมพาเคยมีประสบการณ์มีทั้งแค้วคาดอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมลูกศิษย์ที่ท่านรู้จักกันดีหลายในวงการนักการเมืองเช่นท่านวราเทพรัตนกรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการคลัง พลเอกประมาณอดีเลกสารสมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไ<ป>เคยนำฮอมาลงกับนมัสการที่วัดและท่านสวัสดิ์คำประกอบบุญชูโลจนาเสถียรดารานักร้องยอดรักสลักใจสีหนุ่มเชิญยิ้มดอนสอนระเบียบยังเคยมาบวชกับท่านและจำพรรษาที่วัดหนองตัง,งูกรุงศรีวิไลสอรพง์ชาติเอ็ดดี้ผีน่ารัก โกตีอารามบอยสุรชัยสมบัติเจริญและนกน้อยอุไรพรวงเสียงอีสานเป็นต้นหลวงปู่พิมพามรณภาพเมื่อวันที่สองสิงหาคมพศ2541อายุได้91ปีร่างของท่านยังบรรจุอยู่ในโรงแก้วสาลีละไม่เน่าเปื่อยที่วัดหนองตัง,งูถ้าท่านใดผ่านมาแถววัดหนองตัง,งู อย่าลืมแวะมากับน้มัสการท่านได้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่